อย่าทำครัวอ้วนอย่าทำครัว อย่าทำครัวอ้วนอย่าทำครัว อย่าทำครัวปล่อยอย่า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 ทำครัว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 มานี่ครัวครัวมานี่ เรากำลังจะเดินทางไปที่กาญจนบุรีครับทุกคนครับ ซึ่งเราจะย้ายไปอยู่ที่นู่นกันถึง 2 เดือนเลยครับทุกคนครับ ถามว่าวุ่นวายสตอรี่มีใครบ้างที่ไปครับ ตัวแรกเลยนี่ข้าวเหนียวเอ้า
อยาอยา
ข้าวเหนียวขึ้นมาแบบนี้
โอ้ยถูแห้งไปเลย
นี่นี่ขึ้นมาแบบนี้ เห็นข้าวเหนียวบอทีซีอยู่นี่
ตายตายพูดอะต้องมีการดึงมัน
ขึ้นมาแบบนี้ คือตอนนี้เรากำลังเตรียมอาบน้ำข้าวเหนียวเพื่อที่จะเดินทางไปกาญจนบุรีข้าเจ้าอยากเบิ้งบักข้าวเหนียวไม่ได้อยาก
จะสร้าง
โอ้ยตายตาย
เบิ้งกู เออ ทุกทุกทุกคนครับตอนนี้เรากำลังอาบน้ำเพื่อเตรียมข้าวเหนียวเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ตัวที่ไปด้วยนะครับ ก็มีน้องข้าวเหนียวนะครับที่ไปด้วยเพราะข้าวเหนียวคือวุ่นวายสตอรี่ใช่ไหมนี่ข้าวเหนียวไปด้วยอับอันนี้เซนระบยวัน
เฮ็ดแล้วแต่ว่าแห้งพันคักมันสะบัดจน ถูแห้งบ่ได้พูดอะ แข็งแรงมาก
อ๋อแล้วก็มีคนนี้ด้วยครับ ทุกคนครับ คนที่สองนะครับ มีคนนี้คนนี้ไปด้วย คนนี้ไปด้วย อีอ้วนไปด้วยนี่อืมคนนี้ก็จะไปกาญจนบุรีกับเราด้วยครับ ทุกคนครับ เราถามว่าเราเราอยู่กันสองเดือนเนี่ย ไปแค่สองตัวเหรอตอบเลยครับว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราไปกันถึงสามชิ้น ใครไปด้วยข้าวสวยไหมข้าวสวยข้าวสวยไปด้วยไหมข้าวสวยไปด้วยไหมหรือข้าวคั่วหรือข้าวคั่วไม่ได้ไปด้วย แต่คนที่ไปด้วยคือ สาลี่นี่สาลี่ไปด้วยไอ้ดูสาลี่อาจารย์ลี่ยี่ยี่อาจารย์ลี่ยี่สาลี่จะเป็นสาวเมืองกาญแล้วอืมอืมตาสุดสวัสดีจะไปเป็นสาวเมืองสาวเมืองกาญแล้ว นี่จะไปพูดเหนื่อยๆที่เมืองกาญจนบุรีแล้ว ไปสองเดือนทุกคนถามว่าเอ้ยใครจะดูแลเด็กๆใช่ไหมจริงๆแล้วผมดูแลได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนครับเฮ้ยอย่าอย่าเล่นกันแรง อย่าเล่นกันแรงไม่ไม่เป็นไรอ้วนอ้วนอุ้ยตัวน้อยๆนี่มันก็ใจถึงแห้งคุณอะพี่อุ้ยอ้วนมันใจถึงแห้งได้เดี๋ยวนี้อ้วนอย่ากัดเขาขั้วเดี๋ยวขั้วตาย อย่าทำครัวอ้วนอย่าทำครัว อย่าทำครัวอ้วนอย่าทำครัว อย่าทำครัวปล่อยอย่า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 ทำครัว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 มานี่ครัวครัวมานี่ครัวมานี่ลูกครัวมานี่ครัวมานี่อย่าทำครัวครัวมานี่ลูกมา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 อย่าอย่ากัดครัวอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าแล้วว่าแล้วมันเรียนต่ำกันนะ
พร้อมสิบวกเนาะถูเนาะ
เออเออ
พร้อมสิบวก
มีคนถามว่า อุ้ยแล้ววันวันไปด้วยไหมจะวันไปได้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 ไปกาญจนบุรีนะมันเนี่ย
ไม่มีใครอยู่กับข้าเจ้าเขาสวยเขาหนีเขาเขาคั่ว ต้องอย่ายงไปต้องคนหนึ่งอยู่จ้ะเพราะว่าบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านเช่าหมาไปหกหกชีวิตไม่ได้
เฮ้ย
ต้องแบ่งกันไปยายวันยายยงกลับยายวันอาจจะไปอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนกันจ้ะไปพร้อมกันไม่ได้
ไผ
ยายยง
บอไผให้เจ้าไป
ยาย
เฮ้ย
เฮ้ย นะครับ
ใครที่อยากไปไกลก็ได้
ก็มีมีสาลี่ มีมีข้าวกล้อง แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับนี่ดาราของช่องประจำนี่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 ข้าวเหนียวอยู่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้มันอยู่ได้พอดี
ส่วนชื่อปลูกตัวนี้นะครับข้าวเจ้าไม่ได้ไปด้วยนะครับ ทุกคนครับอยู่นี่นะครับ แต่ว่าจะตามได้ไหมไม่รู้นะครับอันนี้เรื่องของข้าวเจ้านะครับ แต่ว่าเรามีไปด้วยนะครับ เพราะว่าเรานะครับอุ้ยมึงหน้าตาสดๆนะ เรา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 อยากไปเที่ยวกาญจนบุรีซึ่งแบบวิกาญจนบุรีมันสวยเราก็เลยเอ้ยไปด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนยายวันจะไปไหมก็ก็ให้ยายวันคุยกันแล้วก็ถ้าจะบูไปก็เรื่องเรื่องของเขานะครับ แต่เราจะไปนะครับทุกคนครับเพราะว่าถ้าไปถามว่าทุกคนไปไหมมันคงยากเราอยากทำอะไรเราก็พาเด็กๆ เราอยากพาเด็กๆไปเที่ยว เราก็พาเด็ก ๆ ไปเที่ยวใช่ไหมข้าวเหนียวอ่ะถ้าถ้าอยากไปขอมาดิเอามือมา
ว่าไม่อยากไปเพราะมันไกล
เออ
ไกลเหลือเกิน
มึงส่วนเล่าบ่
บ่
กูก็บ่ได้ส่วนเราเด้
ขนาดเจ้าของยังบ่ได้ชวนเขาเลย
เออ กูบ่ได้ส่วนเราเด้
เอาก็บอกกันคือว่าไม่อยากไปไง
บ่เจ้ากับบ่มีผู้ใดส่วนไง
มีเลยเด้ออย่าย่งเด้อสิบังคับให้ไป ก่อน
อ๋อ สรุปอยากไปบ่
บอ
ไผส่วน
มันไกล
บ่จะไผส่วน
ไม่ชวนก็ไม่ชวนก็ไม่อยากไป
มอมันเพราะเพราะอะไร
เพราะมันไกล
มึงพาเราไปนะบัส
บ่เลาบอกมันไกล
บอ
เออ
ถ้าไปอ่ะ ถ้าไปพร้อมที่จะไปอ่ะ ถ้าเอาหมาไปได้หมดอ่ะ
โห อันบ่บ่บ่ได้เป็นห่วงบักเจ้าได้ย่ายบ่ได้เป็นห่วงบักเจ้าบ่ได้เป็นห่วงเขาวสวย
เดินทางเนี่ยไม่อยากบอกเลย
อีตาทำนี่แล้ว มันสิไปทำลายเขาของเฮียนเพิ่น
เดินทางกับบ่อยไหวบอกเขาเจ้า
แมน
ไม่บอกอืม
เอาเอาจังซี่ซะไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิด บักบ้านกับอีขัวอยู่บ้าน เอาสิเอาสิบ่
ไม่ใช่
คืออีขัว
เข้าขั้วไม่ใช่ปัญหาไอเนี่ย เดินทางมันจะโวยวาย
เดินทางบ่เป็นหยังพวกนี้มันบ่ทำลายเขาของซ้ำเดินทางมันสิเป็นหยังดูนี่นะ ให้กินยาด้วยรับรับไปฮอด อีขวนี่แล้วทำได้เขาของเพราะงั้นไม่ได้นะครับก็เราจะเดินทางไปกาญจนบุรีเร็วๆนี้ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้นะครับ
มึง
ทุกคนฝากติดตามการเดินทางวุ่นวายสตอรี่นะครับ ทุกคนครับกับข้าวเหนียวขี่กระโปงมาไว้อุ้ย
มึงดูละ
เราบักนี้มันจีทายผู้ใด
ฮะใครอีหัว
มันบ่มันมันบ่ไปนะมันจีทายผู้ใด
มัน จ่ายเงินมาบักเขาวเหนียวถีบบักหัน
หลักฐานอยู่ไส
นี่
หลักฐานนี่จังไหนว่าบักข้าวเหนียวเฮ็ด
อาบน้ำถีบเดี๋ยวนี้มันจะ
เอากล้องวงจรปิดมาดู
มันกองจอดปิดมันเก่งเหรอ
นั่นแหละ ปิดคลิปปิดคลิปไปนะ
บ๊ายบายพี่น้อง <laughs> พี่น้องอย่าลืมเด้อเขาไปกาญจนบุรีเขาจะลงคลิปบ่อยๆ กดกดติดโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ไอ้บาสอ้วนให้วุ่นวายให้แบ่งแบงๆด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
แบ่งแบ่งอยู่ใส่บักแบ่งมันอยู่บ้านกับบักข้าวเจ้า
มันนอน